ลัดดารมย์ มอเตอร์เวย์กรุงเทพกรีฑา บ้านเดี่ยวหรู สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่ออกแบบเพื่อความสมบูรณ์แบบของทุกมิติ ทั้งดีไซน์ พื้นที่ และชีวิตที่ลงตัว Luxury Reflection สะท้อนอีกระดับของชีวิตด้วยแบบบ้านที่ออกแบบเพื่อการใช้ชีวิตที่เหนือกว่า Harmony Stella Lumina Otma Luna ทุกมุมของบ้านสะท้อนความสง่างามเหนือกาลเวลา ด้วยพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ที่รองรับทุกช่วงชีวิต Living Room กว้าง เชื่อมต่อทุกสมาชิกในบ้านอย่างอบอุ่น และ Master Bedroom ที่ออกแบบเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง ระบบรักษาความปลอดภัย Smart Security System ระบบจัดการอากาศภายในบ้าน Q Health Plus และ Video Door Phone ที่สามารถสนทนาแบบเห็นหน้าเมื่อมีผู้มาติดต่อ Clubhouse หรูพร้อม Glass House สระว่ายน้ำระบบเกลือ Fitness Room Playland และสวนส่วนกลาง ร่มรื่นด้วยธรรมชาติรอบด้าน ระบบรักษาความปลอดภัยภายในโครงการ กล้องวงจรปิด CCTV ภายในโครงการ เข้าออกโครงการด้วยระบบสแกนป้ายทะเบียนรถยนต์ ทำเลที่เชื่อมทุกจังหวะของการใช้ชีวิตให้คุณใกล้ทุกจุดหมายมากกว่าที่เคย เดินทางสะดวกด้วยถนนสายหลักหลายเส้นทาง มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี ศรีนครินทร์ร่มเกล้า และกรุงเทพกรีฑา ใกล้ Airport Rail Link สถานีลาดกระบัง และจุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์ รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้างสรรพสินค้า และสถานศึกษาชั้นนำ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครอบครัวรุ่นใหม่อย่างลงตัว ราคา 10-30 ล้านบาท จาก Quality House